สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ สำหรับมื้อนี้สิเป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ ตอนเย็นนะคะ ประมาณสัก2 ทุ่มนะคะ มื้อนี้เฮากะพามาเบิงเด็กๆบนคอกนะคะ หลังจากที่เราถ่ายพยาธิแล้วนะคะ ถ่ายพยาธิไปเมื่อวันศุกร์นะคะ แล้วก็มาเบิงอาหารบนคอกนะคะ ว่า ตอนกลางคืนเนี่ยเฮาเลี้ยงแพะเนี่ยเฮาใส่อาหารแบบใดนะคะท่านผู้ชม กลางคืนนะคะ สมสิใส่เป็นพวก แพงโกล่านะคะท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นแพงโกล่านะคะ แพงโกล่าแห้งนะคะ ก็คือเฮาบ่ได้ ฮะ อะไร <laughs> กินคาปากเลยนะ <laughs> เฮาบ่ได้แบบว่าอัดนะคะท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นแบบว่าเกี่ยวนะคะ ตัดนะคะ เอาเครื่องตัด ตัดแล้วก็ตาก ตากแล้วก็ยามแลงก็สิเป็น อาหารติดรางนะคะ ให้กับเด็กน้อย แล้วก็รวมถึงเบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ มื้อนี้บ่มีการปล่อยแพะออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆที่คอกเรากินแต่แพงโกล่าแห้งนะคะ นี่ก็ตอนกลางคืนนะคะ ถึงเวลานอนของเขาแล้วนะคะ พามาเบิง นอนแล้วนะคะ ตัว อ้วนเหมือนเดิมนะคะ ดู <laughs> กินอยู่ข้างบน บักลีโอนะคะ อะไรหรอก น้องลีโอนะคะ ตัวรุ่นๆนะคะ อีฝรั่งกับลูกสาวนะคะ นอนนะคะ ตรงนี้กะ <coughs> เป็นอาหารนะคะ อาหารขุนยำแรงนะคะ เป็นอาหาร TMR นะคะ มื้อนี้เขาให้อาหาร TMR รอบเดียวนะคะ ก็คือตอนแรกนะคะ ตอนแรก ก็ลูกสาวเขานะคะ เป็นลูกสาว ท้องแล้วนะคะ ท้องแม่สาวนะคะ นมมาแล้วนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ท้องแล้วสถานะท้องนะคะ ขนาดบริเวณรอบๆนะคะท่านผู้ชม คอกของเรานะคะ สมเอาไว้นิ้วมาปิดนะคะ ปิดไว้เบิดเลยนะคะ รอบๆเนี่ย เราเอาไว้นิ้วปิดกันลมนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ลมเข้านะคะ ลมแรงมากนะคะ ต้องจัดการดูแลนะคะ ลูกบักมาด้วย เนาะ เนาะ แม่สาวนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ไล่หลบ เนี่ยแหละท่านผู้ชมเขากะสิแทะๆทั้งคืนนะคะ กินกันทั้งคืนนะคะ อีดาวเรืองอยู่เทิงๆนะคะ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนะคะ บางตัวก็จะอิ่มแล้วก็นอนนะคะ บางตัวเขาอิ่มเขาง่วงเขานอนแล้วนะคะ พุง อันนี้คือพุงนะคะ พุงของแพะนะคะ บางตัวก็สินอน โน่น ดาวเรืองนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ อีอ้วนกับ อันหมักหยอง อ้วนก็ยังกินอยู่ แอนหลับแล้ว แอนไม่ไหวแล้วนะ ท้องแอนจะแตกแล้วนะ ฮะแอน มาไหวเลยบ่ เป็นบรรยากาศยามคืนยามแลง ดาวกระจายนะคะ ดาวกระจายกำลังกินหญ้านะคะ เป็นหญ้าแพงโกล่าทั้งเบิดนะคะ แห้งๆนะคะ เราก็ตากให้แห้งแล้วเราก็เอาขึ้นมาไว้บนรางนะคะ ลูกอีอ้วน มันเคยนอนข้างบนรางนะคะ ใหญ่ปานใดก็ยังสินอนอยู่นะคะ แอน อึ่ง อีอึ่ง <laughs> เบิ่งท้องอีแอนท่านผู้ชม โอ้ โอ้ <laughs> อ้วนเป่งเลย แม่มังคุดนะคะ นอน ลูกอีดาวกระจายเด้อค่ะ ใหญ่ไวๆแม่ท่านผู้ชม ดาวกระจายนะคะ เป็นบรรยากาศยามแลง ยามดึกเวลานอนนะคะ ของแพะในคอกนะคะ อ้วน มุมนี้สิเป็นมุมของอีอ้วนกับลูกๆนะคะ แล้วก็หญ้าบนตะแกรงนี้ก็คือเป็นมุมของบ้านอีอ้วนนะคะ ห้ามไผมายุ่งนะคะ นี่เป็นมุมของบ้านอีอ้วนนะคะ กะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้พามาเบิงนะคะ มาดูอึ่ง <laughs> อึ่งแอนนะคะ อึ่งแอน อย่ากัดหัวนะดาว ไม่เอา น้องดาว แฟนซีในคอกนะคะ แม่บล็อกแฟนซีในคอกของเราหนึ่งตัวนะคะ ที่มีอยู่ นี่ลูกเขา บ่สนใจไผเลยเนาะ อ้วนมันหวงบริเวณมันนะคะ มันห้ามคนเข้า เขาจะหวงของเขามาก เบิ่งให้เบิ่งท้อง อีแอน ยิงแอน มาให้จับหน่อยมา บ่ให้จับอีก แอนก็บ่สนใจไผนะคะ แอนนอนอยู่นะคะ แอนไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะ นอนกันเบิดแล้วนะคะ เอามาเบิ่งตรงนู้นก็สิเป็นหญ้าแพงโกล่านะคะ อันนี้บกแล้วนะคะ ลดลงแล้วนะคะ บรรยากาศบนโรงเรือนของเรานะคะ แอนลูกกินอะไรวะ กินอาหารนะคะ เป็นอาหารที่ MR ของคอกเฮานะคะ แล้วการเลี้ยงแพะนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนาะ จะเห็นได้ว่าตลาดแพะตอนนี้ก็คือว่าราคาก็บ่ได้แพงคือแต่ก่อนนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะคะ ต้องให้ความสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องอาหารนะคะ สิเฮ็ดจั่งใดดีให้ต้นทุนของการเลี้ยงของเราลดลงนะคะ บ่เพิ่มต้นทุนนะคะ ต้องมีการปลูกอาหารเองนะคะ เตรียมอาหารเองนะคะ ลดการซื้อเนาะ หญ้าแพงโกล่าก็ถือว่าเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์หลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าวัว ไม่ว่าควาย ไม่ว่าแพะนะคะเนาะ เพราะว่าตัดแล้วก็ไม่ต้องผ่านกระบวนการมากนะคะ ก็คือตัดแล้วก็ให้สัตว์กินได้เลยนะคะ ส้มก็สิมีพวกอาหาร TMR นะคะ ให้กินนำรางนะ ส้มจะบ่ได้ให้อาหารเยอะ เยอะจนเขากินบ่เบิดนะคะท่านผู้ชม สิให้พอประมาณนะคะ กะกะนะคะ 1 ถังสีนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็อิ่มนะคะ ต่อมื้ออาหารนะคะสำหรับแพะ 25 ตัวนะคะ ไปะ ดึกดื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนนะคะ ถึงเวลาต้องนอนแล้วนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ยามเย็นนะคะสำหรับมื้ออาหารยามเย็นในการเลี้ยงแพะนะคะ ในแบบฉบับของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ